ฝัน
ฝันนั่นฝัน
ค่ะ
บาดที่เนียนลงไปแล้วผู้หนึ่งน่ะก็เลี้ยงกับปูผู้ชาย
ค่ะ
10 มือนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดกับปูขึ้นนะแม่สิเอาขาย
มือ10 นิ้ว
10 นิ้วเพิ่นเฮ็ดจังสิเศร้ากับปูขึ้น
เฮ็ดจะได้แม่ อ๋อเศร้า จับ
แต่ว่าบาดที่เล็กหน่อยนั่นผู้หนึ่งมันยิ่งเพิ่นลงน้ำอยู่เอาจักสิตีว่าจังไหนเนาะ ฝันใส่
ผู้หญิงเศร้า
บัวผู้ชายแม่
ผู้ชายเศร้า
เศร้ากับปู
ผู้หญิงลงน้ำ
คือเล็กหน่อย
อ๋อ
เช้ากับ20แล้วครับ
นั่นล่ะคืออยู่เนาะ
เศร้า
เออเช้า
เศร้าเป็นวัน20
เช้าแม่ว่า20ก็แม่แล้วแม่เช้า
20 เศร้า
เศร้านี่บ่
20
โอ้ขัน20
แบ่งเศร้านี่นะ
คืออยู่ได้เนาะขัน20
เนาะ
นั่นถืออยู่สันคุณแม่แล้วว่า
อันก็สิว่าจัง
ไม่จะได้แม่
เราไปจังหัน ลูกชายน่ะเพิ่นบวชอยู่วัด
ค่ะ
เลยรถอาจารย์เพิ่นเป็นรถกระบะ รถห้อง ห้องจนได้ไปปลุกเพิ่นมาปิดนะ
ค่ะ
เลขท้ายเพิ่นเลยว่าซื้อแล้วเลขเพิ่นว่าเลขท้ายมัน
เลขอีหยังแม่
486
486
486
จ้ะ
เพิ่นว่าซื้อเด้อสิบอกคุณแม่
อันพระนั่นน่ะว่า
ค่ะ
ลูกชายนะว่าถ้าจะซื้อเอาเลขเด้อ รถห้องมาขึ้น ถ้าเก้าห้องมันสิออกได้อว่าซั่น
ค่ะแม่
มันเคยออกว่าซั่น
ฉันห้องนี้เลขที่เขาเลย
จักแล้วเพิ่นหังว่าจังซั่นเนาะ
เพิ่นว่า
เลขรถเพิ่นตัวใดก็แม่
486
486
แต่ว่าเลขน้อยๆนะมี02นี่เลย
แม่บอกดังๆ FC บอกให้หนูอยู่อีแม่
บอก
คอยแต่โอ้ยบ่ได้ยินเลขว่าซั่น
แต่ว่าก็มีน้อยๆข้างล่างน่ะมี2002อยู่
แม่น
อยู่รถปูน่ะ
แม่นคือเพิ่นตีอันกระปูนี่นะมือเศร้า
กระปูกับแปดน้ำบ่
แม่นแปดหาก็คือ
เนาะ85
ปูแปด
80จังซี่
อืม
เพราะว่านิ้ว10 นิ้วเด้
แม่น
นิ้ว10 นิ้วบวกกันเข้าไป
ได้หวาน
เจอกันเบิ่งตำรา
810
แปด
เบิ่งตำราเลยบอก
80
แม่เบิ่งไป
ก็เลยเบิ่งดังในเฮือน
ที่แม่จะเอามาเบิ่งบ่ตำรา
เบิ่ง
เบิ่งได้อยู่บ่ให้เบิ่งบ่
ให้เบิ่งบ่บ่
ฮะ
เอาเครื่องฝันนี่ล่ะอีซ้ำนี่ล่ะเนาะ
อีแม่ อีแม่ตีถืออยู่ดอกฮักกรกันยัง411เนาะ
ฝันมาได้หน่อยลงน้ำสองคน โอ้ยเราสิตก บาดที่ก็ตกลงนี่ดีคันมี พอมันมาเอาส่วนขึ้นถึงสองก็บ่ตายไหม
ส่วนขึ้นเป็นออกบน
ออก11เนาะ
ส่วนขึ้นแสดงว่าเป็นเลขบน
เลขบน
แต่11อีหลีเลยเนาะแม่
411เนาะ
งวดที่แล้วแม่เราบอก11ตัวเดียวแล้วบอกครับตัวเดียวบอก
ฝันเห็นเล็กน้อย
บอก 11ตัวเดียวเด้งวดที่แล้ว
เดียว
เที่ยวนี้เราก็ฝันเห็นเล็กน้อย
เห็นอยู่ผู้เดียว
วันนี้เห็นเด็กน้อยผู้เดียว
แต่ว่าผู้เดียว
เล็กน้อยนี่
เศร้ากับปูขึ้น
บ่เศร้ากับปูนี่คือผู้หนึ่งผู้ชายเพิ่น
ก็เป็นสองตัวผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งบ่สรุปบางสั่นบอกให้จังได
จังแล้วเพิ่นน่ะเฮ็ดจังซั่นว่าเพิ่นเศร้ากับปูเพิ่นเอาถ้ามาฝันจืออะไรคั่นนี่ว่าซั่นบ่เคยฝันจืออะไรแหมแต่ฝันไปแล้วก็จือ
สรุปแล้วคำว่าฝันเห็นผู้เดียวนี่ผู้หญิงผู้เดียว ผู้ชายกับผู้เดียว
จ้ะ
หมายความว่าที่บอก
จ้ะ
อ๋อสรุปว่าจังไดล่ะพี่น้อง
จังว่าจักสิตี
เจ้าขึ้น
เศร้ากับ
เต้ากับปูขึ้นจากน้
เจ้ากระปูขึ้นจากน้ำ
เอามือ
แปลว่าจังไดค่ะแอดมินท่านผู้ชม
ให้คุณแม่เพิ่นแปลให้ได้บ่
208เพราะว่ากับปูกับปูกับแปด
ตอนนี้กำลังสาวเหล็กนะครับ
อันนี้ตีเด้อพี่น้อง
ตีเนาะ
ตีถึงก็ถึง
อันนี้ให้ที่ให้แอดมินกตีไปแล้วให้อีแม่
บ่แน่เนาะมันก็เป็นมีบ่มีหากเนาะ
ครับ
ร้อยโตออกคู่เดียวหนึง
วันนี้ถ้าแม่ตีเองน่ะผมแม่นพวกเป็นผมตีนี่แม่สิตีเป็นตัวใดถ้าฝันจักสิ
ก็สิว่า85จักสิก็ได้นี่ล่ะ
สิ85ก็ได้ว่าซั่นคุณแม่เราว่า
85เนาะมันก็
ปูเป็นแปดมือเป็นห้าแม่ก็เลยตีเป็น85
85
จักสิไกลบ่ไกลบ่ว่าแต่ว่าเลข
เด็กน้อยเด้อครับเด็กน้อยเด้อ
เล็กน้อยก็
เล็กน้อยก็หนึ่งแล้ว
185ใช่บ่
จังซั่นแหล้ว
จังซั่นแหละ
แม่ฝันว่าจังไดก็จ้ะแม่
ฝันว่าผู้ชายผู้หนึ่งนั่นเพิ่นเลี้ยงกับปูขายแล้วเพิ่นเอามือเพิ่น10 นิ้วนิ้วออกกับปูขึ้นบาดที่นี่เล็กน้อยผู้หนึ่งผันลงน้ำเล็กน้อยผู้หญิง
ครับ
เป็นฝันเห็นน่ะผู้ชายผู้หนึงเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึงเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึงเนาะจ้ะแม่
จ้ะ
แต่ว่าเด็กน้อยผู้ชายน่ะเอามือน่ะเต้าเอากระปู
เลี้ยงกระปูเลยเอามือนี่เจ้ากระปู
แม่น
เป็นว่าสั่นแต่มีผู้หญิงผู้หนึ่งน่ะอยู่ในน้
เล็กน้อยผู้หญิงน้อย
มีแต่เด็กน้อย
ำฝันเห็นเด็กผู้ชายเลี้ยงปู ทีนี้เด็กผู้ชายเอามือซาว
มันสิมี14กับ85
แม่ก็เลยตีว่าปูนี่เป็นแปดบอกแม่
จ้ะมือเป็นหาเนาะ
มื
มือเป็นห้า
เป็นเท่าไหร่พี่น้อง
เป็นหา
แต่ว่าสองอันแล้วเพิ่นนั่นเป็นสองมือเต้าที่หั่นน่ะ
แม่นสองมือเนาะ
สองมือซาว
ครับภาษาไทยแปลว่าซาวครับถ้าภาษา
ซาว
สาว
ซาวแปลว่า
อ๋อสาวภาษาเราเนี่ยเอามือสวน
เอามือสวนมือสาวเนาะ
นี่นะนี่ยังก่อนเด็กน้อยนี่ตีเป็นหนึ่ง
จ้ะ
มันนี่อีแม่ว่าอย่างก่อน185
185
นี่ล่ะ
แม่แล้วว่า85
เอาสามตัวเข็ดแขนบ่ครับ
แต่สามตัวกับ185เนาะ
185ค่ะท่านผู้ชม
กับ20
จ้ะ
185
ครับ
แต่ว่าเลขพระอาจารย์เพิ่นมาจนได้ไปปลุกพระอาจารย์นั่น486
เลขพระอาจารย์486
เออเลขรถเพิ่นห้อง
ครับ
เลขรถเป็นห้อง
486โอ้ใกล้เคียงกันนี่เนาะครับเนาะ86กับ85
เป็นเลขความฝันกับเลขของพระอาจารย์ที่คุณแม่บอกมานะคะ
แต่ว่ากันต้นน้อยๆเพิ่นกันเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งบักคักเด้อเจ้ามันก็มี20อยู่
เอาอยู่รถทะเบียนรถนะบอก
รถก็มี
อันตัวน้อย
พอดีมาตรงกันกับ
อันตัวใหญ่นี่
เข้ากันพอดีตัวนั้นเนาะ
ตัวน้อยนี่
แต่ที่มี185 20แล้วก็486ถือบ่ค่ะ
20 ก็มีอยู่ใน
ที่ ตัวนี้20มานี่ก็24ได้หันกันตัวน้อยๆเพิ่นน่ะเห็นซ้ำ
แต่ว่าผู้ใดตีซ้ำนั่นเนี่ย
เดี๋ยว กับแดงอย่าเข้าซ้ำ
วันนี้แม่อันตามตัวเลขที่แม่เล่าความฝันกับเลขที่แม่ว่าพระอาจารย์ให้นี่แม่คิดว่าแม่ชอบตัวใดจ้ะแม่ดอนชอบตัวใดถ้าแม่นว่าจากที่แม่เบิ่งไอ้ตำราที่แม่เก่งแล้วก็แม่กับความฝันแม่เปรียบเทียบด้วยกันแล้วเป็นความฝันจ้านี้แม่มักชุดใดนั่นไหม
จักสิให้ว่าจังไดแต่ว่าแม่นั่นสิซื้อเทิงเลขรถเพิ่น
20บ่ครับ
20ก็มี24ก็มี
486บ่ครับเลขรถ
486
ครับ
เจ๊ตังซื้อได้อยู่บ่ค่ะ
แค่นี้ล่ะ
แม่เบิ่งกันเด้อจะบ่เอ้ยแม่เบิ่งกัน
486 20 185ไว้ออกแล้วแม่ค่ะ
ให้แม่ถูกต้องมันใหญ่ด้วยแม่เด้อคุณแม่ก็ใจดี
ตัวนี้ล่ะเนาะมันสิออกเนาะ
185 20 486
เบิ่งกล้องให้แม่เขาข่อยเห็นเลขบ่
เห็นอยู่เครื่องนึง
เห็นครึ่งเดียว
นี่ก็เห็นครึ่งหนึงในทางนี้
ตามตัวตาเลนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อแค่ไข่เนาะจังสิดังเนาะ
185
ครับ
1815
บ่ย่านดังสิแม่
งามเดียว
เอาดังๆเลยเนาะ
แยงๆมาทางพี่ให้นำได้เด้อคุณแม่
มาทางพี่นะแม่กล้องพี่
ให้พี่น้อง FC ที่ติดตามแม่ให้เพิ่นมีโชคนะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่มันก็ใจดีใจดี
หมดแล้วแม่บอก
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อแม่เด้อ
11
ความฝันแม่เข้า11
บาทที่นี่มีผู้หนึ่งฝันในบาทที่
เอาที่เราของผู้ใดบัดนี้
อัน11นั่นแม่เพิ่นสิถาม
อันหมดที่แล้วแม่
เอาแม่เว้า
แม่ปินเพิ่นอยู่อันทางผู้ไทยเพิ่นลงมาเพิ่นเลยมาบอกซื้อแล้วเด้เพิ่นว่า92กับ11เพิ่นมาบอกสองตัวบาทที่นี่พระลูกเจ้าของเพิ่นซื้อแต่14
ไม่เป็นไรครับ
14 41บาทที่หลุดออกมาถึงช่องตัวเพิ่นก็ถือคือกัน
ไปบ่อัน
แม่ก็ถือย่องบ่ถือหลายไป20 บาทก็เป็นมวยสมัครเด่น
อันนี้ล่ะที่จะต่างถามอีแม่เมื่อนั่นล่ะหนูไปหาแมวอยู่แต่ว่าแมวบ่อยู่แมวมาหน้า
จ้ะ
หนูก็เลยบ่ได้ตามมันเลยทำเพราะว่าแม่ปิ่นบ่แม่
แม่ปิน
เป็นพี่น้องของแม่เนี่ยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกเขา11กับ92เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง ตามหาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ได้ ตอนนี้ได้มายัง
บ่ เพิ่นเมือ เพิ่นมื้อคันจะไปมื้อนั่น ไปหายายจิต ให้พายายจิตไปนั่น เพิ่นอยู่
แม่ก็บ่บอกหนูว่าให้ไปหายายจิตเนาะ แม่จันหนูหลุด
เพิ่นมาแล้ว 2 เดือนแล้ว
บอก ให้จะได้เนาะ ที่ใดพี่น้อง ฝากไว้สักก่อนเด้อว่าท่านได้ได้เลข
จ้ะ ตอนไหนได้
นะคะ
จ้ะ
เอาเป็นว่าถ้าได้เลขแม่ปิ่น ที่แม่ให้แมวส่งเลขให้หนูแน่เด้อ
อยู่ไกลกันมันสิบ่มีอันโทรศัพท์หรอก แม่ปิ่นบ่มีโทรศัพท์
คันได้ก็สิให้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้ะ
เอาซั่นเนาะ
เอาตัวเลข
แต่ว่าซื้อแล้วเลขไอ้ส้มพรเพิ่นก็ให้นั่น เขาได้ก็แล้ว
520 ครับ
520 เด้อ เพิ่นให้
แม่ซื้อแล้ว
65
ฝันดีบ่แม่
เพิ่นฝันไหน เพิ่นถืกซุงวด เพิ่นสิถืกงวดละ 50,000 นั่นน่ะ อันว่ามื้อจะไปนั่น กับ 40,000 30,000 เพิ่นถืกเรียงกันมา
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันนะ
เป็นพี่น้องกัน
ก็รู้จักย้อนว่าเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะ
แรกนี่เพิ่นก็สิมานอนนำอยู่เมียเพิ่นนั่น เพราะว่าหมู่แมวนั่นเลิกจังสิมา
เป็นหมู่แม่
จ้ะ
ให้แอดมินนอนนำอยู่บ่แม่
นอน นอนนำเลย
แอดมินสิมานอนเป็นหมู่เธอได้สามตัวเลย
เลิกเลิกแม่จังสิเมือเพิ่นว่า โทรมันค่ะ
โอ้ย เฉพาะเพิ่นบ่รับ หนูโทรไปหาเพิ่นอยู่
จ้ะ
ค่ะ จะได้ก็ขออนุญาตเด้อแมวเอ้ย มาหาแม่ก็เลย
มันฮ้อนคักหลายก็เลยว่าบ่เอาลูกไปนำ ไปกับผัวกับเมีย
ได้หลายช่องเนาะค่ะเนาะ หลายช่องเลยเด้อแม่
บอกเลย
มีแต่ช่องใหญ่ๆ
แม่น
จ้ะ
บอกให้แลท่านเนาะนาง
ค่ะแม่ ให้เป็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้า ขอบคุณแม่ดอนหลายๆ เด้อ จ้า แม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของแม่ดอนนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของแม่ดอนก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัล แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ